สวัสดีค่ะ จากผักกาดหอมสวีเดนค่ะ วันนี้มางานวันคล้ายวันเกิดของลุงลูกเขยคุณแรมโบ้นะคะ ก็มาครบกันเลยค่ะวันนี้ ก็มีทั้งพ่อดองแม่ดองเขานะคะ ภรรยาเก่าของคุณแรมโบ้แล้วก็ คุณย่าด้วยค่ะ ก็บรรยากาศ บ้านใหม่ของลูกสาวนะคะ ตอนนี้น้องAronอยู่กับคุณยายเขาค่ะ วันนี้เราเก็บสตรอเบอรี่จากสวนมาด้วยนะคะ กำลังปิ้งย่างอยู่ ผักกาดหอม เก็บสตรอเบอรี่มาค่ะนี่
Det är jobbigt så jag.
แม่เขาเดินอยู่ด้านหลัง แม่ของลูกเดินอยู่ด้านหลัง แต่แม่ของลูก โอ้ย
Nej, det är från ingenstans. Den skulle vara på din egentligen. Det är 2 sätt
ต่อหน้าแม่ใหญ่เลยนะ นี่แหละค่ะ คนต่างชาติเขาเลิกกันแล้วเขาก็เลิกกันไป เขาไม่ได้ มาคิดอะไรนะคะ ก็ดีใจค่ะที่ได้มีส่วนร่วมในครอบครัวเขาค่ะ ไม่ใช่ส่วนเกินนะแต่เป็นคนพิเศษ
Va? Med rökskadorna står framför.
ว้าว มีกอดอุด น่ากินมากเลย วันนี้สบายเลยเป็นแขก ค่ะตั้งโต๊ะแล้วนะคะ เป็นการปิ้งย่าง คุณปู่กับคุณตา น้องAron ลูกชายกำลังย่างจ้ะ อันปนมันนี่ผักกาดหอมชอบจังเด้อ <laughs> นี่มีคนบอกว่าอ้วนอยู่ อ้วนแต่แข็งแรงนะคะ ไม่งั้นไม่ได้ทำป่าให้พี่น้องได้ชม <laughs> น้องAronกินข้าวโพด ข้าวโพดเหรอลูกไม้ ไม้
Det var otur med vinden.
ไม้
Det blåser rakt bland gästerna.
Nu
จะเอา อีก
De ja, de var goda va?
โอ้เอาอีก
Ja, men det går att ändra, man kan vända grillen.
วันนี้มีคนอุ้มเยอะเลย มีทั้งตาทั้ง
Man får vänta.
คุณยาย
Mm.
ทั้งปู่ทั้งย่า
Den ska upp.
ทั้งคนแปลกหน้าจากไทยแลนด์ด้วย โอ้ย
Får sitta.
เอ้ย เทคนะ
När man skrapar. Det är sådana svarta kort tror jag. Eller?
นะอะไรลูก
Eller där är ingen far.
52 när det kommer.
โอ้ยวันนี้สบายจังเลย ไม่ต้องเข้า
Antagligen är det förtryckt som man skrapar efter.
นี่ลูกชายกำลังปิ้งย่างอยู่นะคะข้าวโพดไอ้ไม้เห็ดคำพิยูลสองพอดองเขาชมที่
Sen när de hade tagit grönkålen så fortsatte de. Och sen in och
Förberedd.
på jorden.
Ja, det är full rulle.
Nej, ja, det är ju fåglarna nu.
Ja, ja.
Gjorde
Men det var grind och.
Ja, jag gjorde en grind för annars så ska du öppna det nätet varenda jävla gång du vänder hur länge det var.
Farmor grillar.
Ja, jo, på den sidan. Där de hela den där under trappan till henne. Med skit.
Det är de, ja.
พอดองเขาอยากได้ต้นสตรอเบอรี่
Ja,
Ja, en till nästan.
อุ้ย น่ากิน Ser gott ut. ออนรันมาหาคุณลุงแล้ว หาคุณลุงแล้วค่ะ
Hej! Det är törstig. Har han dricka här? Ja, det har han där. Aron.
โอ้ย
Hur var du?
Tror han menar det.
เนี่ยยาย
Det är sant.
ภรรยาเก่าของคุณแรมโบ้
Ja.
När som. Du ska få majskolv och allting förmodligen. Nej. Ja, du kan sitta där borta och äta snart.
โอ้ย
Det är gott.
แม่ดองกับย่า
Får nog hålla koll på gamla.
Farmor hon är då.
เนี่ยน้องอรอนอยู่กับคุณยายกับคุณปู่ คุณลุงและย่าทวด อาหารค่ะ อันนี้เป็นสลัดนะคะ มีเสียงเพลงด้วยไม่แน่ใจ
Nej, nej, men det är ju alltså. Mm. Herregud. Eller? En Pyrenee och en.
น้องออรอนอยู่หัวโต๊ะ
Lämna, alltså hem. Då sätter de ju upp dina poäng.
Det är lättare med de som är på bordet.
Ja, det är
Inte de, han tigger ju.
Jag plockar i alla grejer jag köpte.
Det går snabbare att bära den än att rulla.
โอ้ย Vad duktig du är! Vad strong! Strong! Stark! โอ้ย นี่ไอ้หนุ่มน้อยหนุ่มน้อยมาแล้ว
Det var någon sån trampetraktor med Två kartonger jordgubbar kom in med igår kväll. Så var det glassen som blev kvar och några andra slunta fram. Sen var det slut alltihop. Och grädden också, så blev det över i midsommar. Det är för jävla gott man häller grädde, sånt, vispa grädde på så fryser det inte alls. Jävla gott.
น้องออรอนเล่นกับ คุณยายเขา
Det var någon som var nästan i... Ändå långt ifrån, okej?
ภรรยาเก่าของคุณแรมโบ้ค่ะ
Fram en paket nu har
ใจดีนะหอบผ้าเยอะแยะเลยไปให้ผักกาด หอม
Jag drog med två
ให้ลูกเอาไปให้ผักกาดหอม
Jag jobbade natten på det.
Det hållet på
På halsbränna.
Ja, ja.
เตะมาลูกเตะกับคุณตา
Sparka.
คุณแรมโบ้ไปเอารองเท้ามาให้ผักกาดหอมเดี๋ยวไปออกกำลังกายกันทั้งหมดเลย <laughs> ดูค่ะเดินออกกำลังกายกัน ดูน้องออรอนน้องออรอน <laughs> อย่าทวด ให้ความร่วมมือดีมาก ลูกสาวบอกว่าไปเดินออกกำลังกายกันเนาะย่อยอาหารเขาบอกว่าผักกาดหอมจะได้เก็บคลิปด้วย
Det var fint det.
เยอะเป็นไงคะเพื่อนๆมีความสุขไหมนี่คือครอบครัวของคุณแรมโบ้นะคะเป็นครอบครัวใหญ่ แต่อบอุ่นมากค่ะผักกาดหอมดีใจที่ได้ แนะนำครอบครัวของคุณแรมโบ้ให้กับเพื่อนๆได้ชมนะคะจะได้รู้ว่าใครยังไงบ้างค่ะไม่ว่าจะเป็นอดีตภรรยาของคุณแรมโบ้แล้วก็ลูกสาวลูกชายคุณย่ารวมถึงพ่อดองแม่ดองลูกเขยลูกสาวน่ารักทั้งหมดเลยค่ะอย่างที่ท่านเห็นนะคะไม่ต้องเป็นห่วงผักกาดหอมนะคะผักกาดหอม ใช้ความดีแล้วก็ซื่อสัตย์นี่แหละค่ะถึงได้เข้าถึงตัวทุกๆท่านได้นะคะ
Bänkar inte vi.
Det är smidigt att göra sånt i skogen.
Ja.
Jag har ju lovat ett par plonkor.
Men nu?
Jag gjorde ju det för här
ดูแม่ใหญ่เดินนำหน้า
Ja.
<laughs> แม่น้อยเป็นคน
Utveckla
เก็บคลิป <laughs> แม่ใหม่ไม่ใช่
Ja, fan skönt.
แม่น้อย
Så är det den hängstolen igår. Det var redigt gött.
ฝรั่งเขาหย่าเขาก็คือหย่านะคะเขาเป็นเพื่อนกันมีลูกมีเต้าด้วยกันก็จะ
Ja.
แบบนี้ค่ะ ถ้าเป็นคนไทยบางครอบครัวก็โอ้ยตีกันตายเลยเนาะ
Jävla kärnor bara.
<laughs> มีความสุขมากค่ะ เห็นแบบนี้ ฮะ
Det är det inte. Nej, får vi. Det är mitt resonemang.
Ja. Ska man köpa en lägenhet i Ängelholm så hade jag inte haft några pengar över mitt hus.
Nej.
Mm. Ah, det var lägeplats här.
โอ้ย
Hyra.
Aron, har du sett?
โอ้ย เข้ามาที่ไอสนามเด็กเล่น ดูสิ
Det är ju häftigt att ha det här mitt i skogen.
ยะ ย่าทวดก็มีรถเข็นน้องออรอนสบายเลย ดูค่ะลูกสาว <laughs> พ่อบอกว่าเก็บภาพลูกสาว <laughs> แข่ง คุณปู่ก็เป็นนักวิดีโอเหมือนกันนะคะ
Jag bara tänkte om det var så de får ut igen.
<laughs> คุณตากับคุณยายเขา เราเป็นมือกล้อง อันนี้พี่น้องเขานะ สองพี่น้อง พ่อน้องออรอนเป็นน้องชายนะ เขามีกันสองพี่น้องนี่แหละ ปู่คุณย่าเขาก็อายุมากแล้วค่ะ น่ารักมาก ครอบครัวอบอุ่นจ้ะ โอ้ ทุบเบสโกยา ออรอน โอ้ กองคอกองคอ ออรอน Jag är här. Ja, ja, ja. Oj. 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 Varför inte stanna? Tobbe! Tobbe! Aron! Hjälpa mig!
Han kan inte heller stanna.
Aron, hjälpa mig!
เออ
Ska jag lite mer sås?
เออ โอ้ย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  Aron, jag är här. โอ้โห วิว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  หนูสนุกโอ้โห โทเบ
Choklad och jordgubbstårta.
Oj.
โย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 ลูกสาวบอกว่าไปกินช็อกโกแลตกับ
Där är läxor för
สตรอเบอรี่กัน
Det är väl folk som har haft det. Sen är deras barn för stora.
Ja, så slänger de hit. Men det är ju vettigt. Men det var en massa engelska.
ดูค่ะ เชอรี่ป่าค่ะพี่น้องจ๋าโอ้โห ดกมากเลยค่ะดู ดกดกดกลูกสีส้ม กำลังหิวน้ำพอดีเลยเอาหน่อยเอาหน่อย
Det är ju överallt.
ชมผักกาดหอมให้ปู่ฟัง
Försvunnit i djungeln.
ชมเรื่องทำรั้วทำสวน ภูมิใจค่ะ
Lack öron.
ยายมารับเอาน้องออรอนละเดินนักเลงมากเลยแม่ใหญ่อะ <laughs> ล้อเล่นนะคะ Gå försiktigt morsan
Ja, jag kör.
เข็นดีๆเด้อแม่ย่าจ๋าค่อยๆแม่หนุนคุณย่ายายเอาไปแล้วน้องออรอน
Ja, ja.
Är det rätt väg vi går på då?
<laughs> ไปเดินลูก go go เอ้ย
Ja. Nej, det är mormors tåg.
เอ้ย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 
Mormor och farmor. Är det mormor och farmors tåg?
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
Ja. Oj, oj, oj. Upp, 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 upp.
อุ๊บ
Upp, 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 upp.
โย ว่าดุกตีเก่งจังเลย
Ja.
เฮ้ยยายร้องเพลงด้วยไหม เฮ้ย
Jag är så gott som de satte granen tog.
เซลลี่
Oj!
เอ้ยเอ้ย อุ๊บ
Oj.
Kom, vi tar dig lite, lite sväng så vi kommer lite, lite.
Mormor är duktig till att bära.
อย่าร้องเพลง คนไม่มีความสุขร้องเพลงไม่ได้นะคะ ย่ากับยายร้องเพลงกล่อมหลาน
Inte för det är bara mumsade ord. Och det är
โอ้ยมือเล็กๆเปื้อนหมดเลยลูก โอ้โห เล่นดินแบบนี้เลย
Detta hål i stort sett i väggen. Och justera det nu för taket. Farfar hade ju varit snäll så han hade ju tagit det som blöder. Så jag betalar ibland mer än vad den egentligen. Jag nyttjar nästan aldrig väggen. Så.
อร่อย สามีบอกสามีบอกอะโอ้ยว่าดุกติก อันนี้ลูกสาวคุณแรมโบ้ทำนะคะเค้ก
Jag har gjort den själv.
อ๋อหนี
Ja.
ดู
Ja.
โอ้ย
Inte Samantha.
Jag vill ta härifrån.
Men jag hade min kamera nu. Hallå, hallå.
ลูกทำเองนะคะ นี่เค้กอันนี้เป็นสตรอเบอรี่ของผักกาดหอมนะ สวยไหมคะ น่าทานไหม
Men det behöver inte stå där på sidan, kan ställa sig här ute nu när vi sitter.
Såna utomhus.
Här är,
Den har vi jävlat upp i Hilja.
Jag fick den först och sen tog jag nästan död på den och så räddade de den.
กาแฟและเค้กสตรอเบอรี่
Så jäkla mycket
ช็อกโกแลตค่ะ
Lite extra.
ว้าว
Oj, det snarkar
โอ้ย ตอนนี้2 ทุ่มแล้วนะคะนี่ พระอาทิตย์ยังอยู่สูงนะคะ ย้อนแสงอาทิตย์จ้ะ
Han är nog trött.
ค่ะ ตอนนี้แขกก็กลับกันหมดแล้วนะคะ เราก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายลูกคุณที่ติดตามมาร่วมฉลองวันคล้ายวันเกิดลูกเขยด้วยกันนะคะ ในเวลา 3 ทุ่ม 5 นาทีค่ะ นี่คือเป็นช่วงฤดูร้อนของประเทศสวีเดนนะคะจ้าเรากำลังเดินทางกลับบ้าน นี่ลัดเลาะภูเขายังมีแสงสว่างอยู่เลยค่ะ3 ทุ่มของประเทศสวีเดนนะคะ เก็บภาพกวางกำลังเล็มหญ้าอยู่นะคะ นี่ ดูค่ะ ดูความธรรมชาติของสวีเดนค่ะ นี่ซูมให้ดูหน่อยนะคะ นี่นี่นี่จ้ะฮัลโหลเฮ้ย
Hallå!
<laughs> เนี่ย กวางเล็มหญ้ากันอยู่แบบนี้ไม่กลัวเลยนะ
Titta på det.
Titta titta <laughs> คุณแรมโบ้บอกว่าเขามองเราเขามองเรา นี่นะคะ พี่น้องจ๋าประเทศสวีเดนค่ะ กวางป่าเล็มหญ้าให้เห็นเห็นแบบเนี้ยจ้ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยพระอาทิตย์ตอน3 ทุ่ม 12 นาทีค่ะ นี่คือพระอาทิตย์ตกดินช้าในช่วงฤดูร้อนของประเทศสวีเดนนะคะ กำลังเดินทางกลับบ้านค่ะ ก็ขอขอบพระคุณทุกๆ ท่านเลยที่ติดตามมาชมบรรยากาศนอกเมืองแล้วก็ติดตามชมครอบครัวใหญ่ๆ ของคุณแรมโบ้แต่อบอุ่นนะคะ ค่ะ ก็เอาไว้พบกันในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ